ชาวเน็ตแห่ติดแฮชแท็กพรกฉุกเฉินถามรัฐบาลคุมโรคหรือสกัดม็อบทั้งที่ไร้โควิดระบาดในประเทศผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหลายเว็บไซต์ต่างพากันติดแฮชแท็กพรกฉุกเฉินในโพสต์ของตัวเองเพื่อแสดงความไม่พอใจต่อความพยายามต่ออายุการใช้พรกฉุกเฉินอ้างว่าเพื่อควบคุมโรคระบาดโควิด -19 การเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้พรกฉุกเฉินโดยเห็นชอบให้พรกฉุกเฉินต่ออายุไปอีก1เดือนทั้งนี้โรคโควิด -19 ไม่แพร่ระบาดภายในประเทศมานาน 57 วันแล้วแนวโน้มการต่อพรกฉุกเฉินนี้ยังเกิดขึ้นในช่วงที่นักศึกษาหลายกลุ่มจัดการประท้วงต่อต้านการบริหารประเทศของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งหลายคนมองว่าล้มเหลวต่อการรักษาเศรษฐกิจของประเทศในช่วงที่โรคโควิด -19 ระบาดเหตุนี้ทำให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่ติดแฮชแท็กพรกฉุกเฉินหลายคนตั้งคำถามว่าการต่อพรกฉุกเฉินนั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อควบคุมโรคแต่ต้องการควบคุมการเคลื่อนไหวของนักศึกษาหรือไม่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ลงในทวิตเตอร์ว่าพรกฉุกเฉินมอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่รัฐมากกว่ากฎหมายปกติและถ้าหากเจ้าหน้าที่เหล่านี้ลงมือกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยใช้อำนาจที่กฎหมายนี้มอบให้ก็จะไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งทางวินัยทางแพ่งและทางอาญาเลยก็ยังจะต่อแฮชแท็กพรกฉุกเฉินเพื่อยกเว้นไม่ให้เจ้าหน้าที่ต้องมารับผิดชอบทางแพ่งและอาญาหรือแม้กระทั่งวินัยนายวิโรจน์โพสต์ข้อความนี้ขึ้นที่ทวิตเตอร์ที่ผ่านมานายทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบค เคยแถลงว่าสาเหตุที่มีการต่ออายุพรกออกไปนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการสกัดกั้นการชุมนุมแต่เพราะกฎหมายปกติหลายฉบับไม่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่มากเพียงพอในการควบคุมโรคระบาดด้านนายสุรพงษ์สืบวงลีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตอบโต้ในประเด็นดังกล่าวเมื่อปลายเดือนมิถุนายนว่าข้ออ้างดังกล่าวของสบคนั้นไม่จริงเพราะกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมโรคและการควบคุมชายแดนที่มีอยู่นั้นก็เพียงพอแล้ว